ไม่ต้องยุ่งเขาวางไว้
ไปด้วย ไปด้วยมันเหนื่อยจัง
มาค่ะใครพอมีเวลาก็มาทำไปด้วยกันนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ
มันเหนื่อยจัง อีกา
วันละห้านาทีสิบนาทีนะคะ
อีกา
อย่าเลี้ยงลูกไปด้วยก็จะ
มันเหนื่อยจัง
จะวุ่นวุ่นหน่อยเสียงลูกก็จะวุ่นวายนะคะเนาะ
บ๊ายบาย
ใครพอมีเวลาก็มาค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะไปค่ะวอร์มร่างกายกันเลยค่ะ
No, no, มันเหนื่อยจัง
หมุนคอนะคะอีกข้างค่ะ
มันเหนื่อยจัง เหนื่อยจัง
ไว้แขนครึ่งลงค่ะ ไปค่ะ แม่กาวก็ไปมีเสียงเพลงนะคะแม่กาวเอาเป๋นอกออกแล้ว <laughs> ไม่ได้เปิดเพลงเลยนะคะ ไปค่ะ ปิดเอวค่ะ น้องลิลลี่ก็นอนให้กำลังใจแม่กาวนะสควอตค่ะ โอเคถ้า เดิมๆเลยนะคะเบาๆแบบ ไม่ต้องกระโดดนะคะท่าง่ายๆไม่เหนื่อยจนเกินไปเลยนะคะไปค่ะท่าที่หนึ่งค่ะ ข้อเข่าขึ้นสลับไปมาค่ะยี่สิบครั้งค่ะ แม่กาวไม่ได้เป็นโค้ชไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะคะแม่กาวมาชวนแม่แม่บ้าน ออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะเพื่อสุขภาพนะคะ ไปค่ะท่าสองเหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ โอเคค่ะท่าสามค่ะ โอเคสามห้านะคะท่าละยี่สิบนะคะใครพอมีเวลาก็มาค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวหาเพื่อนทำนะคะ มาหาเพื่อนทำนะไปค่ะเซตสองค่ะ เดี๋ยวสลับไปมาค่ะยี่สิบครั้งนะคะ โอเคค่ะยันท่านะคะ โอเค เปลี่ยนท่าค่ะ ทำต่อเนื่องเลยนะคะ โอเค หาเพื่อนทำนะคะ มีน้องลิลลี่ ทำเป็นเพื่อนนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะ โอเค เปลี่ยนค่ะ โอเคค่ะ สามท่า สามเซตท่าละ ยี่สิบ ครั้งนะคะ เบาๆแบบไม่กระโดดนะคะ แม่ลูกอ่อนนะคะ เลี้ยงลูกไปด้วย ออกไปด้วยก็ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ ทำท่าต่อไปกันเลยค่ะ